สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะอ่ะเราก็มาคุยกันจักหน่อยหนึ่งนะคะพี่น้อง อันนี้ก็ป้ามาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องในความคืบหน้าของอีเถิกเด้อค่ะพี่น้องเด้อป้าที่ตัวพี่น้องว่าเธอเขาสิผู้ยิ่งใหญ่สำเร็จล่ะนะคะช่วงนี้นะคะเธอกำลังทำนะคะปั้นกระแสกำลังทำอ่าความดีนะคะพี่น้องนะคะอ่าคืออยากจะให้ความดีเอ่อเอ่อที่เฮ็ดมาตอนนี้นะคะเพื่อจะได้ช่วยเหลือนะคะเออสามีสุดที่รักนะคะของพี่น้องอันของอันอ่าอืมของคุณเถิกนะคะคุณเถิกก็ได้นะคะพี่น้องนะคะได้ไปสร้างกระแสนะคะได้สร้างกระแสอย่างฮู้จักบ่ช่วงนี้นะคะกำลังบอกว่าเออนี่เข้าหาผู้ใหญ่เด้อค่ะพี่น้องเข้าหาผู้ใหญ่บ้านนะคะในหมู่บ้านหนึ่งนะพี่น้องก็เป็นการที่ว่าเออนะเอาหยังก็นะสินบนที่พี่น้องไข่ตีไข่เน่าตีบ่แม่นเอาไว้แล้วที่เขางวดที่แล้วนี่นะคะพี่น้องว่าเขามาแก้บนเรียบร้อยแล้วไข่เนี่ยเอาไปแจกเขาตีในหมู่บ้านเออนะคะลงคาถานะพี่น้องลงคาถาอาคมไหลมาเทมาอ่าโอนไวโอนไวตีนะคะนะคะก็เอาไข่ได้พี่น้องไปมอบให้โรงเรียนนะคะหรือให้ในหมู่บ้านว่าเออนี่เด้อนะคะเป็นเอ่อการที่ว่าเนี่ยมาทำความดีว่าซั่นเพื่อกลบเกลื่อนความชั่วของสามีของผัวนะคะผัวผู้บังเกิดเกล้า เธอก็ได้ลงทุนนะพี่น้องนะเอาไข่เน่าเนี่ยแหละค่ะพี่น้องไข่เหลือไข่วายเนี่ยแหละของอันนะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะพี่น้องที่ว่าอันอันน่ะใสอันน่ะนะคะใสปั้นใสเอ่อนะสายกระแสทั้งหลายน่ะนะเออนะฮะวายเรียบร้อยหลังจากที่อีอันเอ่อหมาดำจากอิงแลนด์ว่าติที่เขาไปแก้บนงวดที่แล้วนะคะไข่ไข่จักหน่วยฟ้องนะคะพี่น้องนะคะเป็นพันๆน่ะนะมันบ่ได้ลงทุนซื้อเด้อค่ะอีเถิกบ่ได้ใครลงทุนซื้อเด้ออีหยังกะนะคะเป็นแบบพวกฉวยโอกาสวิชาชีพนะคะ ลักไข่เขาไปไข่ที่เขามาแก้บนนะพี่น้องเนอะนะคะถ้าเป็นไข่ดีๆจากตลาดสั่งซื้อมานี่นะคะเอาไปแก้บุญหรือเอาไปแจกเขานี่นะคะมันก็อีกอย่างหนึ่งเด้ถ้าเขาซื้อมานี่เอาไปแจกเขามันได้บุญเด้ค่ะพี่น้องคือว่าเขาเป็นการตั้งใจแม่นบ่พี่น้องนะแต่นี่เถิกเด้ค่ะพี่น้องนะคะเอาไข่ลักไข่เจ้าของเนี่ยที่เขาอันน่ะอ่านะคะที่เขาเอามาแก้บุญนะนะพี่น้องนะจะเขาสิลงคาถายังเสกกันนะเส้นหอยเส้นหอยลงไปนำจักสิเป็นจังไดเด้อนะคะชาวบ้านกินก็จะได้หลงไหลตัวไหลกับอีเถิกไปนำไหลกับจำเลยไปนำว่าซั่นบัดนี้ก็นะเอามาแจกเด้อค่ะมาแจกเด้อค่ะมาเอาเด้อพี่น้องเออนะคะ ในหมู่บ้านนะนางก็บ่มีหยังมาแจกราคาช่วงนี้นะคะเพราะว่านางก็ขอท่านบ่ค่อยได้นะคะขอท่านยากๆเดี๋ยวนี้เพราะว่า เอฟ ซี หูตาสว่างว่าซั่น <laughs> นะคะได้ถือไม้แล้วก็โอ้ยพ่อกันเลยค่ะสองผัวเมียนะคะเสียงปากหายแล้วได้บัดนี้นะ แหบอีกแล้วนะคะมันก็เฮ็ดจังซี่เด้บัดนี้เฮ็ดจังไดล่ะค่ะพี่น้องนะคะเออนะเอาไปแจกเด้อพี่น้องบัดนี้ก็ประกาศว่าต้องการนะพี่น้องอ่าอยากจะสร้างกระแสว่ากูนี่มีนางรำนะคะจะได้เป็นรำบวงสรวงนะคะพันคนว่าซั่นเนื่องอาเนื่องอ่าในเหตุผลหยังสิเอานางรำไปเก้านะฮะอ่าเก้าร้อยเก้าสิบเก้านี่ให้ครบพันพี่น้องคิดดูเด้อว่าเธอเสกอะไรเสกได้ทุกอย่างนะคะดูอำนาจของในการที่จำเลยนะคะอ่าอำนาจของในการความเชื่อนะคะพี่น้องนะผู้รับผู้ใหญ่บางคนรับหูรับตาภาษาใครจะซื้อก็เอาค่ะพี่น้องมึงก็บงตัวอย่างผอ.โรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งเนี่ยนะคะที่บ่รับสินบนบ่รับหยังของจำเลยเนี่ยนั่นคือเป็นตัวอย่างที่ดีอันนี้แสดงว่าพวกมึงนี่นะอดอยากตากแห้งนะคะพี่น้องอยากได้หยังอยากได้ความดังว่าตีโอ้กูนี่เป็นผอ.โอ้กูเป็นผู้ใหญ่โอ้กูเป็นสิได้ออกกล้องนี่ติสูเนี่ยนะคะห้อยแต่หิวแสงนะคะความซัวลายเนี่ยนะคะเก็บไว้อยู่ข้างในนะคะเวลาข้างหน้าฉากเนี่ยอุ้ยกูดีเหลือเกินเออนะคะเพราะอะไรเห็นจำเลยเป็นหวังผลประโยชน์นะคะสูมีนอกมีในน้ำกันบ่กูถามแน่นะคะเออถ้าคนดีๆเขาบ่มีไผมาสนับสนุนจำเลยดอกนะคะซุ่มขี้ขาซุ่มขี้คอกทั้งหลายเนี่ยเออนะคะบอกว่าเนี่ยนะกูสิมายืมมันอันนะพวกนางลำปอบผีฟ้านะคะในหมู่บ้านเนี่ยนะคะสัก สองสามร้อยคนนะคะรวบรวมเอาหลายๆหมู่บ้านนะคะมึงไปทำพ่อมึงตายยังไงแม่มึงตายหรือไงอีสัตว์นะคะถึงจะบอกว่าสิเอานางลำไปถวายหลายๆมึงทำอยู่แบบนี้ทุกเดือนทุกเดือนมึงเห็นมันเบาบ่มันบอกว่ากูต้องอ่าเป็นการที่สร้างกระแสทุกเดือนกูต้องสร้างอย่างอลังการเห็นบ่ล่ะค่ะพี่น้องเปลืองเงินไผบ่ดีเปลืองเงิน เอฟ ซี บ่หลอกหลอกเขาจกตาเจ้าของไปทั่วนะว่ากูนี่นะคะเป็นผู้บริสุทธิ์นะคะกูบ่ได้อ่าบ่ได้โดนใส่ร้ายบ่ได้เป็นผู้กระทำใส่ร้ายเฮานี่เห็นบ่สั่งศักดิ์สิทธิ์ซอยเฮาเด้ค่ะก็ว่าตัวค่ะพี่น้องนะคะก็ถึงบอกนี่กูสำเร็จมาตลอดถึงได้ดีมาตลอดเห็นบ่ว่าเอออีปอบมึงเห็นบ่มึงเห็นฝนตกมื้อนี้บ่ค่ะนะฝนตกพายุเข้านะคะพี่น้องนั่นล่ะค่ะมึงคอยดูว่าอะไรจะตามมาสักวันนึงพญางูเขียวงูเหลือมของมึงเนี่ยนะคะเอออ้าปากหวออยู่หั่นมันสิดูดเลือดซุ่มสูเพราะว่าอะไรสูสร้างพญางูเขียวนี่นะคะพญางูเหลือมของมึงนี่ยังบ่ได้มาตรฐานเด้อค่ะยังบ่มีการตรวจสอบเด้อลมพายุมาเนี่ยนะคะล้มทับชาวบ้านตายเนี่ยนะคะแล้วใครจะรับผิดชอบนะคะอันนี้ยังไม่มีหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบเลยนะคะอ่านะคะพระอิฐพระอิฐพระปูนพระปั้นนั่นกรุณาด้วยนะคะนั่นนี่ค่ะเป็นเป็นจุดประสงค์ที่ว่านี่นะคะเดี๋ยวสักวันกรรมก็จะตามสนองมันต้องมีอะไรที่ไม่ดีมาเรื่อยๆนะคะเห็นไหมเออเพราะว่าเธอก็เลยบอกว่าเนี่ยก็จะจัดงานนะอลังการจ้างคอนเสิร์ตมาพี่น้องนะคะเออหมอลงหมอลำไหนมึงบอกว่านะคะในการที่นะจะบวงสรวงนะคะสิเฮ็ดอย่างแน่ในอ่าลานพญางูเขียวของมึงงูเหลือมเนี่ยนะคะเออในเมืองนรกสวรรค์ของพวกมึงทั้งหลายเนี่ยมึงไม่ให้เอานางรำวับวับแวมแวมไม่มีดนตรีนอกจากจะเป็นหมอปอบผีฟ้าในอ่ากลุ่มของมึงเท่านั้น ผลสุดท้ายมึงก็หิวแสงมึงก็หิวเงินหิวยอดวิวนะคะสร้างกระแสปั้นไปจ้างนะคะดนตรีเข้ามานะอีควายก็ไม่พ้นอะไรนะอยากขึ้น เวทีอยากประชาสัมพันธ์อยากจะประกาศให้ตัวเองว่ากูเป็นผู้ยิ่งใหญ่อยู่ในในสังคมอีกต่อไปเพื่ออะไรจ้างคอนเสิร์ตเข้ามานะคะพี่น้องหมอลำคณะหนึ่งเนี่ยเพื่อจะได้ขึ้นเวทีไปแหกปากร้องเพลงนะคะสิ่งเดียวที่กูขอโอกวอนนะคะพี่น้องไอ้พวกสัตว์หมานี่สร้างภาพอยู่ตลอดเห็นบอเมื่อคนอื่นเขาบอกว่าเออกูชิมาจ้างหมอลำบ่บ่เป็นแว่มมาแก้บุญหามเขาได้ค่ะแต่ผลสุดท้ายยังไงเถิกกับจำเลยเฮ็ดเองกับพี่น้องเพื่อเป็นการที่จัดงานสงกรานต์นะรดน้ำดำหัวโคตรพ่อโคตรแม่มันนะคะพ่อมันตายแม่มันตายมันก็กำลังจะตายอยู่แล้วชักนี่เด็กๆเด็กๆมันก็เลยบอกว่ากูรดน้ำศพก่อนนะคะเรียนเชิญทุกคนมารดน้ำศพนะครับเออนะคะวันที่สงกรานต์นี้นะคะจัดใหญ่มโหฬารนะคะก็มีนางรำปอบปีฟ้าอ่าหนึ่งพันคนนะคะเพิ่งมารำถวายหน้าศพมันได้ประกาศออกไปสั้นกับพี่น้องแล้วไงอ่ะซองขาวอย่าลืมนะคะมีตู้หยอดด้วยนะคะมาลัยนะคะพี่น้องพวงมาลัยจุดธูปเทียนนะคะพี่น้องนะอย่าลืมนะคะตู้หยอดนะคะนะคะไม่ว่าจะเป็นบายศรีนะคะมาถวายในปั๊บเนี่ยนะคะพี่น้องนาศพเนี่ยก็อย่าลืมนะคะอย่าลืมพกมาคนละหมื่นสองหมื่นนะคะเพราะงั้นไม่พอค่ะไม่พอนะคะรายจ่ายเยอะนะนะเห็นบอกค่ะพี่น้องคือเธอก็ได้ประกาศแบบนี้แล้วนะคะเพราะว่ายังไง เอฟ ซี ทั่วโลกหรือคนที่อยู่ใกล้เนี่ยก็ต้องหอบเงินนะพี่น้องไปเพื่อคนไหนจะร่วมงานนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาปิดประตูสวรรค์นรกแล้วเด้นะคะไม่ว่าฝ่ายไหนสวรรค์ไม่ไม่รู้ว่าฝ่ายไหนนรกทีนี้แยกออกมาแล้วนะคะเอาฝ่ายทมดทางนี้ก็ประตูกูก็ปิดเว้ยอ่าทางนี้เถื่อกูก็เปิดนะคะเปิดเปิดปิดปิดเห็นไหมคะผลสุดท้ายนางรำไปกอง อยู่แถวบ้านนะคะมอดอเพราะอะไรมอดอเขาอะนะความคิดที่ดีนะก็สร้างบ้านเขาสร้างเพิงออกมาต่อเติมเทพื้นปูนเพื่อรองรับนักรำหรือคนที่มาเยี่ยมเยือนเห็นบ่ค่ะพี่น้องนะคะนั่นคือใจเขากว้างเห็นบ่เขายกเก้าอี้ยกนั่นยกนี่ออกมาสุดแล้วเขาก็ได้ขายน้ำเขาด้วยใช่ไหมคะนี่เขาอะหูมีการหัวการค้าท่านสมัยกูอีเถิกมึงเห็นไหมพอนางรำไปเนี่ยนะคะพี่น้องนั่งปอบผีฟ้าทินอื่นไปเขาบอกไปแวะหาไอ้กาแฟเนาๆนะคะของจำเลยสกปรกและแพงด้วยนะคะช่องเขายังบ่ถูกนะคะน้ำใสติงลิงอยู่อีหาปอบหัวมึงนะคะหวานบ่หวานนะแถมยังน้ำน้ำแข็งขนเอาน้ำแดงอยู่เครื่องซ้อนนะคะน้ำหวานกับบ่มียังว่าอยู่นี่แหละค่ะในการที่นะคะอ่าอ่าประสบการณ์ของเถิกบ่มีเปิดร้านกาแฟเนาๆเดี๋ยวก็เจ๊งกับพี่น้องเห็นไหมนะกินกับคอมโมดอเนี่ยนะคะพี่น้องน้ำขวดสะอาดถูกหลักอนามัยนะคะพี่น้องอยากกินขวดนึงยี่สิบบาทอุ้ยสบายมึงไม่ต้องไปซื้อกาแฟแก้วละร้อยห้าสิบของมันนะแก้วละแปดสิบมึงคิดเบิ่งเนี่ยแก้วน้อยๆนึงอีสัตว์มีแต่น้ำแข็งเออของโมดอนี่ได้กินโครานะคะโค้กเต็มๆทั้งขวดนะคะพี่น้องกินแล้วซูซ่า น้ำเปล่าเต็มขวดอีหยังก็เต็มขวดสิบบาทยี่สิบบาทถืออีกต่างหากบ่จำเป็นค่ะพี่น้องกินน้ำเยอะๆมันจะได้อันนาล้างสิ่งสกปรกออกไปบ่ฮะบ่ได้ไปแดกลงกระฟงกาแฟเน่าของมันเห็นบ่ค่ะขายได้บ่ล่ะค่ะขายได้แต่มื้อแรกเอาไปมาบ่มีผู้ใดซื้อบ่มีแอดมินบ่มีผู้ใดออกมาอุ้ยวันนี้มี เอฟ ซี คนนั้นเลี้ยงนะบ่มีค่ะพี่น้องของมันแพงแล้วก็ไม่ได้คุณภาพเบนบ่ค่ะพี่น้องเห็นบ่มันบ่มีน้ำใจนะฮะขนาดเจ้าของนะอีสัตว์หมาเนี่ยนะเป็นเจ้าของพื้นที่มันไม่ทำอะไรไว้สำหรับรองรับนะคะพวกอันนาไผไปไผมานะฮะอัน เอฟ ซี หนางูทั้งหลายบ่มีบอนสิอยู่นะคะขนาดศาลาพักศพของมันเนี่ยค่ะอ่าสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าเนี่ยเอาไปไว้มันเอาไปไว้ริมทางพุ่นน่ะพี่น้องพอมึงแม่มึงจะไปนั่งอยู่ตรงนั้นไผสิไปไผก็อยากมานั่งจอเบิ่งหน้ากันตัวเขาก็อยากจับคุ้มคุยกันเห็นบ่ค่ะหมดความหมายเวลานั้นเขาซื้อให้อุ้ยกราบตีนเขาพุ่นน่ะว้ายขอบคุณหลายๆค่ะพอเขาซื้อแล้วทิ้งทิ้งกว้างๆมึงเป็นยังไงล่ะหมาดำนะฮะหมีควายเออนะคะเศรษฐีทั้งหลายนะคะยาจกเออเอาออกมาเสนอเจ้าของผลสุดท้ายมันให้ค่ามึงไหมล่ะเออนะคะมันบ่ได้เว้าอีหยังเด้เว้าอยู่ครั้งเดียวนั่นละเออมันก็ทิ้งๆกว้างมันบ่ได้สนใจเลยเถอะค่ะเพราะได้ใหม่มานะคะลืมเก่าเพราะพวกนี้มันเป็นคนที่วัวลืมตีนอยู่แล้วเห็นบ่คะอันนี้ป้าเขามาบอกสู่ฟังในเมืองจุดนี้นะคะเธอกำลังนะคะรวบรวมนะคะอ่านะคะพวกสัมภเวสีทั้งหลายเนี่ยนะคะอ่าหนาด้านหนาทนเนี่ยนะเออนะคะตาบอดทั้งหลายเนี่ยกำลังจะนะคะเอาเงินมานะคะพี่น้องบัดนี้ก็รวบรวมมือทั้งหมดนี่นะคะอันไอ้พวกอันนาเอ่ออะไรอะทัวผีติทั่วผีนะอันน่ะเก็บแพงๆอะนะคะพี่น้องตาบอดทั้งหลายก็สินำพวกตาบอดทั้งหลายตัวค่ะมาตัวบัดนี้ลงพื้นที่บัดนี้ว้ายสะบัดนี้เงินสิบ่รวยได้จังไดจำเลยวางแผนปานนี้นะคะมันสิอยากติดคุกจังไดล่ะค่ะนะคะเห็นไหมพอนะการที่นะเป็นจำเลยฆาตกรร้อยแปดนี่ค่ะพี่น้องนะคะคดีนี้รวยไม่รู้ตัวไผก็อยากรวยตัวบัดนี้ไผก็อยากสิขาเด็กหน่อยตัวบัดนี้เห็นบ่มันเป็นคดีดังแม่นบ่พี่น้องนี่แหละค่ะก็เลยสั่งกระแสสั่งปั้นนั่นคือเป็นกระบวนการนะคะพี่น้องของพวกนี้นะคะอย่าไปหลงเสือเด้อค่ะเด้ออย่าไปสนับสนุนบ้านคนซัวๆมีเงินเก็บไว้บุญนะทำบุญทำทานเก็บไว้เจ้าของกินเอามาเล่นดีกว่าเสียงหวยยังได้บุญกว่ามึงก็ยังได้โชคลาภของเจ้าของแม่นบ่พี่น้องอ่ะอย่าเอาไปสนับสนุนมันไอ้นะกูบ่สนับสนุนหรอกค่ะอันนี้ก็แล้วมาเว้าเล่าสู่กันฟังนะคะความคืบหน้าค่ะพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ